ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชาวจังหวัด Chumphon ต้องประสบปัญหามหาวาตภัยและอุทกภัยอย่างหนัก ก่อให้เกิดความเสียหาย สูญเสีย พลัดพรากทั้งชีวิตและทรัพย์สิน แต่ด้วยพระเมตตาอย่างหาที่สุดไม่ได้ ชาว Chumphon ทุกวันนี้สุขร่มเย็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่พสกนิกรชาวจังหวัด Chumphon ทรงแก้ปัญหาน้ำท่วมแบบเบ็ดเสร็จ ด้วยโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ให้เป็นแก้มลิงรับน้ำ และขุดคลองระบายน้ำออกสู่ทะเล ทรงพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์ให้โรงพยาบาล Chumphon เขตอุดมศักดิ์ ไว้ใช้เพื่อการรักษาผู้ป่วย ในปัจจุบัน Chumphon เมืองน่าอยู่ ประตูทองสองฝั่งทะเล และยังเป็นหนึ่งใน สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดสำหรับนักท่องเที่ยว ด้วยสำนึกในพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้ ก่อเกิดแรงบันดาลใจ อยากทำสิ่งดีๆถวายเป็นพระราชกุศล
รำพึงคิดถึง Chumphon
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่
คุณผู้ชมคะมีการฝึกอบรมให้คนทั่วไปนะคะปั๊มหัวใจค่ะช่วยเหลือผู้ที่หัวใจหยุดเต้นให้ฟื้นคืนชีพซึ่งก็เป็นการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ
Chumphon เนี่ยเป็นจังหวัดที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการ สอนการช่วยชีวิตภาคประชาชนนะครับ นะฮะไม่มีจังหวัดไหนในประเทศไทยทำได้ดีเท่าที่จังหวัด Chumphon
เราจะครองแผ่นดิน
หลังพบผู้เสียชีวิตกระทันหันหัวใจหยุดเต้น
โดย
เช่นจากโรคหัวใจ จมน้ำ
คือ
หรือไฟดูด ก่อนถึงโรงพยาบาลถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คงดีไม่น้อย หากทุกๆคน ไม่เฉพาะแพทย์พยาบาลสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ทันที ทีมพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต โรงพยาบาล Chumphon เขตอุดมศักดิ์ จึงจัดอบรมช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ปั๊มหัวใจเฉลิมพระเกียรติแก่คนทั่วไป เรียนรู้ ห้า ขั้นตอนตั้งแต่ประเมินผู้ป่วย โทรสายด่วน หนึ่งห หกเก้า จากนั้นปั๊มหัวใจและเป่าปาก กระทั่งหัวใจกลับมาสูบฉีดเลือดเข้าสู่ร่างกาย อบรมปีที่แล้ว สี่สิบห้า รุ่นกว่า หนึ่งพัน คน ช่วยชีวิตได้ เจ็ด ราย อย่างเด็กจมน้ำสองรายนี้ ได้รับการช่วยชีวิตจากชาวบ้านที่ฝึกปั๊มหัวใจเพียงวันเดียว
ปั๊มไปหกสิบครั้ง เป่าปากสองครั้ง น้องไมค์ฟื้นนะครับฟื้นรอดชีวิตหัวใจเต้น
ก็ก็อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของของทั้งทีมงานเลยนะคะในการที่จะสอนประชาชนให้เขามีความรู้กล้าตัดสินใจกล้าที่จะช่วยดีกว่าเขาไม่ช่วยอะไรเลย และจะว่าถ้าเป็นคนคนนั้นเป็นคนที่อยู่ข้างๆหรือคนในครอบครัว เราก็เลยสอนแบบเต็มรูปแบบเลยทั้งปั๊มแล้วก็เป่า
ผมเองและทีมงานนะครับคุณปัจจยาและก็คุณหมอปริชาติได้มีโอกาสได้นำถวายรายงานต่อสมเด็จพระเทพซึ่งพระองค์ท่านก็ปลาบปลื้มแล้วก็ทรงขอบใจพวกเรานะครับที่ได้จัดทำโครงการดีๆเหล่านี้ถวายท่านครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะกรรมการมาตรฐานการช่วยชีวิต ที อาร์ ซี ภายใต้สมาคมแพทย์โรคหัวใจ และมูลนิธิโรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มีการเผยแพร่ความรู้ และทักษะการทำ CPR มาตรฐานใหม่ ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ พร้อมกับเชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไปเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ ทักษะการกู้ชีวิตฉุกเฉินให้แก่ประชาชนทั่วไป คาดหวังว่าประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรม ได้นำความรู้ไปใช้กู้ชีวิตเพื่อนมนุษย์ ให้รอดตายได้เพียง หนึ่งถึงสอง คน ถือเป็นมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่ที่ได้ร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศล
ด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อย
เพื่อให้เข้าถึงประชาชน จึงจัดเป็นหลักสูตรง่ายๆ อบรมเป็นรุ่นรุ่นละ สาม ชั่วโมง CPR เรียนรู้ง่าย ใช้ได้จริง เห็นผล
ราชาผู้ทรงธรรม เราจะครอง
จัดการอบรมจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบัน
ที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ปฏิบัติการปั๊มหัวใจ โอกาสรอดในนาทีชีวิต
ทรงเป็นนิยาม
วิชาการความรู้ ใหม่ๆนี่ เราต้องติดตามอยู่เสมอวันนี้ ได้รับจากคณะวิทยากรจากโรงพยาบาล Chumphon เขตอุดมศักดิ์ มาก ชั่วเวลาเพียง หนึ่งถึงสองชั่วโมงนี่ผมว่าได้มาก เท่ากับเวลาเป็นร้อยร้อยชั่วโมงครับ วิชาความรู้ ที่ ฝ่ายช่วยชีวิตของโรงพยาบาล Chumphon อบรมพวกกับผมวันนี้ผมอยากให้ขยาย การอบรม ไปสู่ภาคประชาชน ให้ได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนทั้งจังหวัด Chumphon
ก่อนหน้านี้ไม่กล้าสิคะถ้าถ้าเราเจอผู้ป่วยเหมือนเราก็ไม่กล้าไปถูกเนื้อต้องตัว
ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้าไปขยับเขยื้อนอะไรเขากลัวเขาจะเป็นมากกว่าเดิมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้หลังจากที่ได้มารับการอบรมฝึกแล้ว
พอพอเรามาอบรมแล้วเรามีความมั่นใจขึ้นมากเลยค่ะคิดว่าประมาณแปดสิบอัพมาที่เราจะกล้า
ค่ะ ค่ะ
ตามเพราะว่าพอมาอบรมแล้วเขาให้เราปฏิบัติด้วยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ดูแลใกล้ชิดว่าเราทำผ่านหรือไม่ผ่าน
ค่ะ
เราก็เลยมีความมั่นใจสูง
แล้วก็อย่างตัวกับผมเองเนี่ยไม่เคยเลยในชีวิตนี้ที่ได้ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีความมั่นใจมากว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าขึ้นมาผมทำได้อย่างแน่นอน
CPR รู้สึกว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก เพราะว่าสามารถนำไปใช้ได้จริง และหากเราไปประสบเหตุ กรณีมีผู้ป่วยวิกฤต หรือเหตุฉุกเฉิน เราสามารถ นำไปใช้ได้และมีความมั่นใจที่จะช่วยเหลือ
พอเข้าไปแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าค่ะที่ได้เข้าไป คือได้มีการฝึกปฏิบัติ ได้มีเทคนิคพื้นฐานที่เราไม่เคยรู้เลยอะค่ะ สามารถไปบอกต่อได้ค่ะ
ด้วยพระเมตตาบารมี ร่วมถวายเป็นพระราชกุศล หลังการช่วยเหลือผู้รอดชีวิต สิบสี่ ชีวิต
มีราชาผู้ทรงธรรม
ผมก็ได้ทำ CPR ขึ้นไป เชิญจ้าง เมื่อก็แก ก็กระดิกขึ้น เมื่อผมนำส่ง โรงพยาบาล
เราจะครอง
ได้ไปอบรม การทำฟื้นคืนชีพ CPR หลังจากกลับมาเย็นนั้นนะครับมี คนไข้ของเราสองรายคือน้องไมค์กับ กับน้องการนะครับ
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่
ซึ่งได้ ประสบกับอุบัติเหตุจมน้ำ แล้วก็ไป ให้คุณจรินเนี่ยได้
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
ทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วก็ผลปรากฏว่าเด็กทั้งสองรายนี้รอดคืนชีวิตกลับมา
แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
ข้าพเจ้า
จากนี้สักหมื่นป
จะนำความรู้
ี ต้นไม้ที่พ่อปลูก
ที่ได้
ต้องสวยต้องงดงามยิ่งใหญ่
ในครั้งนี้ ไปใช้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ
อย่างเต็มความรู้ความสามารถ
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ยิ่งใหญ่
การอบรมในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างเครือข่ายผู้ปกครองกับกลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาล Chumphon เขตอุดมศักดิ์
สืบสานและติดตาม จากรอยที่ ใจเมื่อเราจะเทไป
วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดการอบรม
ให้ต้นไม้ ต้น
Life for mom สองพันสิบห้า สาดเผดิมวิทยา School ณ บัดนี้ครับ
กับผมนายเจภูมินาคสังครับผู้บริการกองการศึกษาเทศบาลตำบลวังไผ่ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือเป็นคนโชคดี ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผอ.จงใจกุวิธรรมนะครับที่ช่วยชีวิตผมในวันนั้น ก็เราได้หนึ่งว่าผมนี่เป็นเบาหวานมาตั้งปีสี่สี่ ต้องเข้าทานผมไม่ไหวแล้วครับผมจำได้เท่านั้นแล้วก็ไปเลย
ขอแค่หยุดหายใจแล้ว ก็พูดแล้วก็ปั๊มก็คือช่วงนั้นก็คือปั๊มเลยค่ะปั๊มปั๊มจนแบบ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ปั๊มต่ออีกหน่อยนึงแล้วก็แอมบูเขาเอาแอมบูจากกระเป๋าที่ของกู้ชีพค่ะก็พอดีขึ้นจนแกแบบแกคลางออกมาก็ดีขึ้นก็ยกขึ้นรถ
การกดหน้าอกเนี่ยต้องกดทันทีที่ ที่หัวใจหยุดเต้นนะ ถ้าเรากดช้าหนึ่งนาทีโอกาสรอดก็จะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรากดช้าไปห้านาทีสมองเริ่มเสียนะถึงฟื้นมาบางทีก็จำไม่ได้
ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทน้ำรดลงไป
สื่อต่างๆให้ความสนใจเผยแพร่
เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบ
รางวัลและความภาคภูมิใจ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการ CPR เฉลิมพระเกียรติจังหวัด Chumphon ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Chumphon นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด Chumphon นายกเทศมนตรีเมือง Chumphon ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Chumphon เขตอุดมศักดิ์ คณะกรรมการมาตรฐานการช่วยชีวิต ภายใต้สมาคมโรคหัวใจ มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ศูนย์โรคหัวใจ กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล ผู้ช่วยชีวิตและผู้รอดชีวิต ตลอดจนผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน
จะเดินตามรอย
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก
ทุกก้าวย่างพระบาท ยังจารึกในหัวใจชาว Chumphon
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม